ชาวบ้านเอาใจช่วยเจ้าสุดหล่อแมวจอมอึดรอดชีวิตปาฏิหาริย์กระโดดพลาดโดนเหล็กเสียบข้ามคืนคอหวยแห่ส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะลุ้นเอาใจช่วยเจ้าแมวสุดหล่อนะคะกระโดดพลาด ถูกเหล็กเสียบทะลุขาห้อยคากำแพงนานข้ามคืนเลยนะคะ แต่ด้วยความอึดของมันรอดมาได้นะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีแมวถูกเหล็กเสียบติดอยู่บนกำแพงบ้านเลขที่ 99/286 หมู่บ้านคลาสสิกโฮม 2 หมู่ 7 ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะจึงรีบไปตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุเป็นเหล็กแหลมกำแพงรั้วด้านบนนะคะติดกับกำแพงอาคารที่อยู่ ติดกันนะคะพบแมวไทยเพศผู้สีเทาถูกเหล็กเสียบเข้าที่สะโพกช่วงขาทะลุลำตัวห้อยติดอยู่นะคะ มีเลือดแห้งติดเลยนะคะ ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะคะจึง กู้ภัยจึงขออนุญาตเจ้าของบ้านนะคะตัดเหล็กดัด เหล็กที่เหล็กแหลมนะคะแล้วก็ใช้เครื่องตัดทางตัดเหล็ก นำเจ้าแมวลงมานะคะส่งโรงพยาบาลได้นะคะ ซึ่งมันอึดมากนะคะอยู่ข้ามคืนก็รอดมาได้หวุดหวิดนะคะดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดนะคะแต่มันก็รอดมาได้อยู่จนมีคนมาพบเห็นแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยมาช่วยตัดเหล็กออกให้นะคะ จากการสอบถามชาวบ้านนะคะ บอกว่าไม่รู้ว่าแมวตัวนี้เป็นของใครนะคะแต่มักจะเห็นมันเดินหาอาหาร แล้วก็ชาวบ้านจะให้อาหารมันกินเป็นประจำทุกวันนะคะเพราะนิสัยของแมวตัวนี้ขี้อ้อนนะคะจนชาวบ้านคุ้นเคยและก็ตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าสุดหล่อนะคะกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะเจ้าสุดหล่อหายไปนะคะ ไม่มาขออาหารกินเหมือนปกตินะคะชาวบ้าน ก็แปลกใจนะคะแต่ก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลานะคะจึงช่วยกันตามหาเสียงร้องของแมวนะคะพบว่าเจ้าสุดหล่อนะคะถูกเหล็กเสียบอยู่ในสภาพดังกล่าวนะคะชาวบ้านจึงพยายามช่วยแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าคาดว่าหน้าเจ้าแมวตัวนี้น่าจะกระโดดลงจากอาคารแล้วก็ถูกเหล็กเสียบอยู่นานตั้งแต่เมื่อวานนะคะสภาพอิดโรยเลือดแห้งติดแล้วนะคะแห้งกลางติดแล้วนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยนะคะก็ช่วยได้นะคะชาวบ้านต่างเอาใจช่วยนะคะลุ้นกันเลยนะคะ แล้วก็รวบรวมเงินเป็นค่ารักษาเจ้าแมวตัวนี้นะคะ ขณะที่ชาวบ้านบางคนนะคะเอาใจช่วยเจ้าสุดหล่อแต่ก็ไม่ลืมที่จะ ส่องเลขบ้านที่เจ้าแมวตัวนี้ถูกเหล็กเสียบชั่วข้ามคืนแล้วก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ ชาวบ้านเขาส่องเลขบ้านเลยนะคะ นั่นก็คือเลข 99/286 นะคะ 99/286 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขนาดแมวมันเป็น9ชีวิตยังพลาดได้นะคะ มันตัวเบากระโดดลงมายังโดนเหล็กเสียบได้เลยนะคะ ดูแล้วก็ระมัดระวังนะคะ นี่ก็คือความโชคดีของมันนะคะ ที่มีคนไปเจอแล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยมันนะคะ นี่ก็คือเรื่องของแมวกระโดดพลาดนะคะ โชคดีที่มันรอดมาได้นะคะ แบบปาฏิหาริย์ก็ว่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ